สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่ในชุดฟอร์มค่ะ ยูนิฟอร์ม นวดแผนไทยค่ะ มานวดแผนไทยนะคะ เดี๋ยวก็เข้าไปนวดแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ไปนอนรออยู่ในนั้นละ ช่วงนี้ ฟังพวก YouTube นะคะ YouTube ต่างๆ ทุกช่อง ดิฉันฟังตามฟังทุกช่องนะคะ ก็ รู้สึกค่ะ รู้สึกว่า ตอนนี้ความวุ่นวายเกิดขึ้น มันจะมีก็จะมี YouTube แบบ ปัญญาชน กับ YouTube แบบลูกทุ่ง พวกปัญญาชน กลุ่มหนึ่ง ก็ใช้ YouTube แบบลูกทุ่งเป็นเครื่องมือ ที่จะฟาดฟันประหัตประหารอีกฝ่ายหนึ่ง ก็แปลกอยู่อย่างนึงค่ะ ทำไมเขาชอบเป็นหมู่ จะเล่นงานใครนี่ก็เป็นหมู่ ต้องรวมหมู่จับมือกัน เล่นงาน ดิฉันก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะดิฉันเห็นค่ะ อะไรมันเป็นหมู่เป็นเหล่า คือมีการรวมตัวแตะมือกัน คือเฮ้ยเล่นคนนี้นะ เล่นคนนี้นะ ดิฉันดูพวกเขาเนี่ยค่ะ ก็ มันไม่เป็นการทะเลาะกันแบบตัวต่อตัวนะคะ มันเป็นการเล่นแบบว่าเป็นพรรคเป็นพวก พวกปัญญาชนทั้งหลาย ที่คิดว่าตนฉลาดแล้วเหนือแล้ว เที่ยวให้การอบรมสั่งสอนคนอื่นเขา คิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือ ความคิดอย่างนี้นะคะ อย่าคิดเลยค่ะว่าเหนือ ไม่มีใครฉลาดกว่าใครหรอกค่ะ ในระดับ คนอาจจะฉลาดเรื่องการศึกษา การศึกษาสูงกว่าอาจจะฉลาดและมีประสบการณ์อะไรบางอย่างมากกว่า แต่คนที่เขาไม่มีการศึกษาหรือความรู้น้อย เขาก็ฉลาดของเขาอีกแบบหนึ่ง แค่ไม่รู้หนังสือ แต่เรื่องอื่นเขาไม่โง่ ตอนนี้ก็กลายเป็นเอา เรื่องส่วนตัว เอาเรื่องส่วนตัวของ สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่ง จะแยกทางกัน เอามาเป็นประเด็น ซึ่งดิฉันคิดว่ามันไม่ happy อะค่ะ คือ แล้วก็ประเด็นเก่าๆอะหรือฟื้นมาเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์กัน ต่อว่ากันไปก็ต่อว่ากันมา ตอนนี้นะคะดิฉันก็ฟังนะช่องที่ดิฉันฟังก็จะมีช่อง ทนายสมเกียรติ น้องหนึ่งเดชแนล บุหลันบรรณศรียานยันเข่า มุนี มิสเตอร์ดี อะไร V2 อะไรสักอย่างมิสเตอร์ดีนะคะแล้วก็ ไปฟังคุณเจ๊มาดามด้วย คุณมาดามด้วยค่ะ ที่ดิฉันยังฟัง แล้วก็ฟัง แล้วก็ หนุ่มสาวบ้านกกอกก็มีป้าแหลมแม่ถอน ไอ้ป้าถอนแม่แหลม ที่ยังฟังนะคะพ่อแบม ช่างวาสาวิตรี ที่ยังฟังพวกเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้มีการไหว้วานใช้มือคนฆ่าคน เพราะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ แต่ดีค่ะมันเป็นการที่แบบว่า รู้ๆกันไปเลยว่าใครนิสัยยังไงตอนนี้นะ ดูมานานแล้วค่ะก็พอจะรู้แล้วว่าใครนิสัยยังไงใครแค่ไหน จะปัญญาชนไม่ปัญญาชน แค่ไหนแค่ไหน คนที่จะกำแหงหนุมานมากโดยที่จะอ้าง อำนาจอ้างสิทธิ์ ในการที่จะไป บัญชาการ ชีวิตคนอื่น การเป็นยูทูบเบอร์ ก็ต้องมี FC แล้วก็ FC นะคะ FC ที่ FC ก็มีมากมายหลายแบบค่ะ FC ที่ฟังแล้วพยายามชักจูง พยายามโน้มน้าวให้ เจ้าของช่องใจเย็นๆ ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ FC พวกนี้ก็มี แล้วก็มี FC ที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากจะจองชีวิตเธอ ฉันมีเงินฉันก็จะฟาดเพื่อจะจองชีวิตเธอ จะบงการชีวิตเธอ อยู่ใกล้ชิดเธอ อันนั้นก็มี และ FC อีกพวกหนึ่งพวกช่างยุค่ะ พวกนี้ช่างยุแย่ค่ะ ชอบให้เขาทะเลาะกัน คือเจ้าของช่องไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะ ก็จะต้องคอยมารายงานว่าคนนู้นเขาว่า คนนี้เขาด่า คนนั้นก็นี่นี่ มันมีแบบนี้ด้วยนะคะ FC แบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เขาตีกัน ที่ทำให้เขาชนกันแต่ละช่อง ตอนนี้เข้ามาในห้องนวดแล้วค่ะ ต้องเสียงไม่ดังมากได้ ก็ FC พวกที่ชอบยุแยนะคะ ชอบยุแยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกที่ จะมีปัญหาด้านจิต จริงๆแต่ละช่องอ่ะ บางช่องเขาไม่ได้ ร้ายอะไรนะคะ แต่ว่าหูเบา บางช่องก็ คือเขาไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเขาได้ยินด้วยตัวเอง เขาได้รู้ได้เห็นน่ะ การฟังแล้วมาบอกอ่ะ บางคนมันก็ใส่สีตีไข่ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้แบบว่า ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ นี่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องแล้วสบายแล้ว แอร์เย็นๆ แต่ได้นวดแล้วค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ เจ้าของช่องทั้งหลายนะคะ ก็หูหนักๆกันหน่อยนะ อย่าหูเบานะคะ น้องเดย์เดย์ชาแนล ที่ฟังเนาะ ก็มาดาม แล้วก็มาดามจัด อะไรนะ ของดร.ดีอะค่ะ ก็ สมนายสมเกียรติ ทนายสมเกียรติ ที่สงกรานต์ทนายสมเกียรติ ก็ฟังนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักกัน อย่าโกรธอย่ากริ้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอพรให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จำไม่ได้ ล่วง
<laughs>